แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนกำลังเล่น Hogwarts Legacy นะครับผมตอนนี้เครื่องนี้ลูกค้าสั่งประกอบมานะครับทุกคนสเปคจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่นะครับผม CPU เป็นของ Intel i5 12400F นะครับ เราใช้คู่กับ Mainboard H610M-D RAM ของ TeamGroup สีแดง สวยดุดันนะครับ 8x2 บัส 3200 นะครับ การ์ดจอไม่ต้องพูดถึงนะครับ ASUS TUF RTX 3060 นะครับ ส่วนเคสขาวๆ สวยๆ ตัวนี้นะครับผม MONTECH X2 นะครับ และท้ายสุด Power Supply จาก Antec 550 วัตต์นะครับ เครื่องนี้จบไปในราคา 29,300 บาทนะครับผมรับหน้าร้านมีส่วนลดอีก 1,000 บาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะ สเปคนี้หน้าตาแบบนี้เป๊ะเหลืออยู่ 2 เครื่องสุดท้ายนะครับ ใครที่สนใจแต่เดี๋ยวยังไงมาดูผม ตีมอนกันใน Hogwarts Legacy ก่อนละกันนะทุกคน FPS ตัวนี้เดี๋ยวตัว Hogwarts Legacy ผมให้ดูนะทุกคนว่าเราเปิดอยู่ตอนนี้เป็น Ultra หมดเลยนะครับ FPS รันอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 120 นะครับ ถ้าปรับลงก็น่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลองหาปีศาจหรืออะไรแถวนี้เพื่อสู้ดูก่อนละกันนะทุกคน มาสู้กันหน่อยน้อง มาหน่อย เออ เจ็บไหม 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 มาดิ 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 โอ้ยไม่สู้เลยนะผม อันนี้ไม่ค่อยสู้กับผมเลยนะทุกคน สู้หน่อยดิ น้องสู้หน่อยดิ ไม่สู้เลยนะครับ สงสัยกลัวผมนะผมไปเลยละกันนะผม ก็สำหรับใครที่อยากจะชม performance เกมมากกว่านี้นะทุกคน เดี๋ยวยังไงท้ายคลิปผมจะลงเป็นตัวรีวิว test เกมให้ละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ใครสนใจนะผมสามารถทักมาที่เพจเชียงรายเทคโนคอม Shopee Lazada หรือ LINE ของร้านได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
To poach in Aranshire except spiders.
Protego! Confringo! Stupefy. Where's that gone?
You're a
Confringo. Incendio. We had that Merlin woman till you showed. It's shameful what
I got you. I got you.
Fire!
Throwing grenade! Planting.